ครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับรถสตาร์ทติดยากยากนะครับ ถามพี่ช่างแล้วนะครับแกมาดูให้นะครับก็บอกว่าหัวเผานะครับ กลับบ้านเก่าทั้งสี่หัวแล้วนะครับที่นิ้วผมชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ต้องทำการ ถอดหัวเผาเก่าออกมานะครับแล้วก็ต้องไปหา เทียบที่ร้านอะไรนะครับเครื่องยนต์เครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์นิสสันนะครับรุ่น เอส ดี ยี่สิบห้า นะครับ หรือรุ่นเจ้าคุณปู่นั่นเองนะครับ อึดถึกทนมากนะครับเครื่องนี้นะครับ เพื่อนๆท่านใดที่มีแล้วก็มีเจออาการลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ให้ตรวจเช็คหัวเผาก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับ ที่ผมเจอก็คือสตาร์ทไม่ติดเลยครับสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับจนพี่ช่างใหญ่แกมาดูให้ ก็ใช้วิธีการฉีดโซแนกไล่นะครับ ที่ทางด้าน ไอ ดี นะครับสตาร์ทเรื่อยๆจนติดนะครับแล้วก็ฟันธงว่า เป็นที่หัวเผา กับบ้านเก่าทั้งสี่หัวนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเปลี่ยนหัวเผานะครับ ก็จะทำการไล่เปลี่ยน ทีละหัวนะครับซึ่งมีอยู่ สี่สูบด้วยกันนะครับ ก็ ทำจากหัวเผาที่ถอดง่ายก่อนนะครับก็ทำเสร็จไปแล้วหนึ่งหัวนะครับ ก็ มาไล่ถอดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องใช้เทคนิค และก็การใช้เครื่องมือด้วยนะครับ ก็ลองทำดูได้นะครับ ที่ผมถ่ายทำให้ดูตรงนี้นะครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็จะยาวหน่อยนะครับก็ดูไปด้วยกันนะครับ จะพามาดูสภาพหัวเผานะครับ ที่ถอดออกมาแล้วนะครับ อ้าวหัวนี้มันถอดยากหน่อยใช้คีมล็อกหน่อย หัวที่สองนะครับ ใช้คีมล็อกก็ไม่ออกครับทุกคน สงสัยต้องใช้ คีมปากแหลมนะครับคีมปากแหลมมาขันถึงจะออกนะครับเพราะว่า เราไม่ได้รื้อ พวกท่อน้ำมันอะไรออกนะครับเอาไว้สภาพเดิมนะครับ ก็ต้องใช้เทคนิคและวิธีการนะครับทำด้วยความใจเย็นนะครับ ก็ก่อนทำนะครับก็ ลืมพูดให้ฟังเมื่อกี้ก็ทำการถอดขั้วบวกของแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับทุกคน เพื่อป้องกันความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ มองมอง ถอดไม่ออกก็ไปถอดหัวอื่นที่มันง่ายก่อนสิ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเอาไปถอดหัวโน้นก่อนแล้วครับทุกคน ก็ใช้มือหมุน ออกนะครับตัวล็อกนะครับเป็น น็อตนะครับเป็นเกลียวนะครับ ขันออกนะครับแล้วก็ใช้ ประแจเบอร์สิบสองนะครับ ขันเอาเจ้าหัวเผาออกนะครับ ทิศทางการหมุนนะครับก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับทุกคนการหมุนออกของน็อตโดยมาตรฐานทั่วไปเลยนะครับ ก็ค่อยๆทำไปใจเย็นๆนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนหน่อยก็หาพัดลมมาเป่าด้วยแล้วกันอากาศมันร้อนนะครับทุกคน ค่อยๆทำนะครับ ทำไปนะครับเมื่อเราทำ บ่อยๆก็จะเกิดความชำนาญนะครับในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ก็คือการเป็นช่างก็ต้องอมีไหวพริบปฏิภาณนิดนึงนะครับในการ ใช้เครื่องมือนะครับ เมื่อมันแคบก็ต้องหาตัวช่วยนะครับทำยังไงถึงจะขันออก นะครับ นี่ผมใช้ประแจขันต่อไม่มีจังหวะอ่า ไม่มีจังหวะขันนะครับติด รางท่อหัวน้ำมันนะครับ ใช้มือดันเอานี่แหละดันไปเลยนะครับทุกคน ดันไปทาง ด้านหน้าเรานะครับหรือทิศทาง ตามเข็มนาฬิกาทั่วเอ้ยไม่ใช่นะครับผมทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับทุกคนนะครับ หมุนออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพ หัวเผาด้วยกันนะครับตัวนี้น่าจะเป็นหัวเผาที่ติดรถมาตั้งนานแล้วนะครับ นี่ไงครับดำปีเลยครับทุกคนนะครับ สภาพเนาะ ถึงว่าเจ้าลาฉันไป ทำให้ฉันสตาร์ทไม่ติดเอ้ยเฮ้อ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  เฮ้ยมันก็เป็นไปตามกาลเวลานะครับ คนขนาดคนทำคนซ่อมก็ยังแก่เลยครับ <laughs> ผมงอกแล้ว <laughs> ไม่รู้จะไปหาย้อมที่ไหนฮ่าฮ่าฮ่าก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ก็ดูกันไปนี่ ของใหม่ครับเบิกมาใหม่กรีกนะครับ ให้ดูสักหน่อยนะครับ นี่ของใหม่สมชื่อของใหม่จริงนะ เงาวับเลยนะครับแล้วก็ทำการหมุนเข้าไปนะครับ ทิศทางการหมุนเข้านะครับก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับหรือหมุนไปด้านขวามือนั่นเองนะครับ ก็ค่อยๆหมุนเข้าไปหมุนเข้าไปจน สุดเกลียวนะครับ สุดเกลียวแล้วพอตึงมือแล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบสองนะครับ แต่เบอร์สิบสองขั้นขันเข้าไปพอตึงมือพอนะครับไม่ต้องแน่นมากนะครับเอาพอดีพอดีนะครับทุกคน อ่าวันนี้ก็เสร็จไปแล้ว ก็คงจะเหลืออีกสองหัวนะครับ ที่ต้อง ลุยกันต่อนะครับสองหัวนี้ท่าทางจะเอาออกยากนะครับทุกคน ก็ต้องใช้ความพยายามนะครับถอดออกไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จไปแล้วสอง มาดูกันต่อ อ่าใช้ครีมเลยที่แคบใช้ครีมปักแรมเลย แต่ว่าต้องใช้ความพยายามนิดหนึ่งนะครับบีบครีมให้แน่นนะครับแล้วก็หมุนนะครับ พอหมุนออกมาได้แล้วนะครับก็ใช้ประแจเบอร์สิบสอง ขันเจ้าตัวหัวเผาออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าค่อยๆทำกันไป เดี๋ยวก็คงจะออกนะครับ จะได้มาลองทดสอบกันดูว่าเปลี่ยนแล้ว มันจะหายจริงไหมนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามนะครับ หัวนี้อยู่ในพื้นที่แคบมากนะครับ ไม่มีจังหวะมือเข้าไปหมุนเลยนะครับก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ แต่ยังไงนะครับก็ไม่เกินความสามารถของเราอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ เครื่องไม่ร้อนนะครับจับได้ปกตินะครับ <laughs> เพราะว่าเราได้ทำการ ถอดออกนะครับหมุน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 คงใกล้จะออกแล้วครับทุกคน หมุน ตัวขัน หางปลาสายไฟออกก่อนนะครับณอันดับแรกนะครับ เพราะว่าสายไฟที่เชื่อมกันแต่ละสูบนั้นไปหาหัวเผานะครับ ต่ออนุกรมกันไปนะครับหรือเป็นเส้นเดียวกันนั่นเองนะครับ อ่ะ สงสัยจะถอดน็อตขันล็อกสายออกมาได้แล้วครับ ออกมาได้ก็จะเหลือ วงแหวนนะครับลิงตัวเล็กๆก็ต้องเอาออกมาด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปประแจเบอร์สิบสองต้องมาแล้วแหละ อืมก็ค่อยขันขัน ขันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็คงออกไม่เกินความสามารถต่อ ก็ทำไปแล้วสองหัวอ่าประแจเบอร์สิบสองมาแล้ว ได้ไหม เข้าท่านี้ได้ไหมไม่ได้นะครับ คือทางที่ดีต้องเอาทางด้านอ่า ประแจแหวนนะครับลงไปนะครับจะได้การ ขันที่แน่นกว่าครับ อันนี้จะมาบอกเทคนิคดีๆเพื่อนช่างหรือว่าน้องๆที่กำลัง อ่า สนใจนะครับนี่นะครับใช้ประแจแหวนอีกตัวหนึ่งนะครับ มาสอดครั้งนี้นะครับเป็นการเพิ่มแรงในการขันได้อย่างดีแน่เห็นไหมไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ นี่เป็นเทคนิคดีๆนะครับมาแบ่งปันนะครับ ในการขันน็อตนะครับและการใช้เครื่องมือนะครับ เห็นเทคนิคดีๆนะครับ มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆช่างหรือว่าน้องๆที่กำลัง สนใจในงานช่างนะครับ ก็ พยายามขันนะพื้นที่แคบมากนะครับไม่ได้รื้ออะไรนะครับ ก็ต้องค่อยๆขันนะครับแล้วก็เอาออกมาให้ได้นะครับ อันนี้เป็นหัวเผาหัวที่สามนะครับ ก็ใช้เวลา นิดนึงนะครับค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับอย่าใจร้อนนะครับ ใจร้อนมาเดี๋ยว ขันออกมาปีนเกลียวเรื่องใหญ่เลยครับทุกคนนะครับอย่าฝืนนะครับถ้า รู้สึกว่าเกลียวฝืนๆนะครับ อย่าขันนะครับต้อง ขันโดยเมื่อรวมแล้วนะครับคือมือสามารถหมุนออกมาได้ง่ายนะครับทุกคน เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับอ่ะก็คงจะออกมาแล้วเจ้าหัวที่สาม มาดูสภาพกันดิโอ้โห ไม่ต่างกันกับไอ้เจ้าสามหัวเมื่อกี้เลยนะครับ ก็คงจะเสื่อมสภาพแล้วแหละนี่นี่ของใหม่หัวเผานะครับ โชว์หน่อยนะครับ เอาไว้ดูนะครับ เผื่อวันหลังเป็นอีกไม่ต้องถือไปนะครับไปที่ร้านอะไรบอกว่าเนี่ยเบอร์นี้แหละ พอดีไม่ได้ถอดมาอ่ะนะครับผม ก็เก็บเป็นความทรงจำนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆดูหรือว่าเพื่อนๆมีรถรุ่นเหมือนกันนะครับ ก็คงจะใช้เบอร์เดียวกันนะครับผม แต่ทางที่ดีนะครับในการไปซื้ออะไรนะครับก็จะแนะนำให้ ถอดเอาอะไรตัวเดิมนะครับไปเทียบที่ร้านอะไรจะชัวร์กว่านะครับ และเราก็จะไม่เสียเวลาด้วยนะครับ ไม่ต้องวิ่ง ไปเปลี่ยนนะครับ อันนี้ มาแนะนำเพื่อนๆช่างหรือว่าน้องๆนะครับที่กำลังอยากสนใจนะครับ ซ่อมรถด้วยตนเองนะครับก็เป็นแนวทางดีๆ <coughs> นะครับ พอขันเข้าไปเสร็จแล้วก็ขันเข้าตามเดิมให้แน่นนะครับแล้วก็ใส่สะพานไฟให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะขันเข้าไปแล้วขัน ไอ้เจ้าตัวล็อก สะพานสายไฟด้วยนะครับที่เราถอดออกนะครับให้เหมือน ตอนที่เราถอดออกทุกอย่างนะครับทุกคน อ่าในหัวสามก็คงจะเสร็จแล้ว ต่อไป มาดูหัวที่สี่นะครับอยู่ตรงใต้สายยางนะครับอ่าก้มดูหน่อยเอาไงดี <laughs> ต้องหาวิธีแหละ แต่ว่าจะไม่ถอดสายยางนะ ไม่ถอดนะครับ ก็ต้องหาตัวช่วยนะครับอ่าไหนลองในอ่าครีมดิ ครีมเอาน็อตออกก่อนน็อตล็อกหางปลาสายไฟนะครับ <coughs> ก็ต้องเอาออกนะครับ ถ้าไม่เอาออกลูกบล็อกก็จะลงไปไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนจะ หงุดหงิดนะครับเมื่อเราเปลี่ยนหมดทั้งสี่หัวเรียบร้อยนะครับก็ทำการ ต่อสายไฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่มาดูของเก่าก่อน เป็นแบบนี้นะครับ สภาพกลับบ้านเก่าหมดแล้ว ต่อไป ก็จะเป็นการลองนะครับนั่นขั้วแบตถอดออกอยู่อ่ะเอาขั้วแบตขั้วบวกมาลง ลองแตะๆดูก่อนมีอะไรอาร์คไหม ถ้ามีอาร์คแสดงว่ามีช็อตนะครับต้องไล่ดูดีๆก่อนนะครับ เมื่อมั่นใจนะครับไม่มีอาร์คอะไรก็ขัน ขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกให้แน่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปได้ ทำการสตาร์ทดูกันนะครับ <coughs> ซึ่งหัวเผาหัวนี้นะครับก็ ทางร้านอะไหล่บอกว่าเผาประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะครับในขณะเครื่องเย็นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองจริงเลยนะครับเมื่อเปลี่ยนครบทั้งสี่หัวแล้ว เมื่อขันแบตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เช็คดูสายกาวมีอะไรลงร้อนไหมไม่มีโอเค ไป ที่พวงมาลัยรถนะครับทำการ บิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็ รอนะครับหลังจากเปิดสวิตช์นะครับก็จะหน่วงเวลาประมาณสิบห้าวินาทีนะครับผม เดี๋ยว ดูมาดูกันว่าจะติดไหม ติดติดแล้วครับทุกคนนะครับ โอ้เป็นจริงๆนะครับหัวเผาเป็นสาเหตุ ที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดจริงๆครับทุกคนนะครับ อ่า ก็จะได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ